ทุกๆคนเคยเห็นไมค์คอนเดนเซอร์ที่รูปร่างหน้าตาเหมือนไมค์ dynamic ไหมครับผม วันนี้เราจะพามาดูกันครับผม AKG C5 Vocal ครับผม ไปดูเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Pro Review นะครับผมวันนี้อยู่กับผมโซ่เช่นเคยนะครับผมและน่าเป็นโซ่ยาวๆเลยนะดูทรงแล้วนะ วันนี้จะมาในโหมดของไมโครโฟนนะฮะที่เป็นคอนเดนเซอร์แต่ว่ารูปร่างหน้าตาเหมือน dynamic มากๆเลยนะครับผมเหมาะสำหรับการร้องสดโดยเฉพาะด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ AKG C5 Vocal ครับผมเดี๋ยวเราไปดูสเปคคร่าวๆของเจ้าตัว C5 กันเลยนะครับผมเจ้าตัว C5 นะครับเป็นไมโครโฟนประเภทคอนเดนเซอร์ไมโครโฟนนะครับผมมีรูปแบบการรับเสียงแบบ cardioid นั่นเองนะฮะแล้วก็มี frequency response อยู่ที่ 65 ถึง 20,000 เฮิร์ตซ์เลยนะครับผมถือว่าเก็บได้ตั้งแต่ย่าน low ไปยันย่าน high นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญให้โทนเสียงที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็สว่างไสวกว่าไมค์ dynamic ทั่วไปนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นคอนเดนเซอร์ไมโครโฟนนั่นเองนะฮะสามารถรับเสียงได้สูงสุดถึง 140 เดซิเบล SPL กันเลยนะครับผมถือว่ารับได้ดังมากเลยนะฮะถือว่าคุ้มค่ามากๆตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้จุดเด่นของเขาคือโฟกัสไปที่เสียงร้องนะครับไม่ว่าจะเป็นร้องหลัก lead vocal หรือว่าจะเป็นคอรัสก็ตามนะครับผมจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้นะครับผม Gold Plate Sound นั่นเองนะครับผมเขาทำมาจากทอง 24 กรัตนะครับผมสำหรับทางด้าน transducer ของเขานะครับผมก็คือเขาจะลดทางด้านแรงสั่นสะเทือนนั่นเองเวลาที่เราใช้แสดงบนเวทีสดนะเวลาเราเคลื่อนย้ายไปมาเนี่ยก็จะลดเสียงรบกวนตรงนั้นได้นะครับผมถือว่าสุดยอดใช่ไหมฮะทุกคนผมบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะฮะตัวนี้นะฮะมีการเชื่อมต่อแบบ 3 pin ปกตินะเป็นทางด้านของ XLR connector นะครับผมแล้วก็น้ำหนักเนี่ยดีมากๆนะฮะตัวนี้ 345 กรัมเท่านั้นเองนะครับถือว่าหรือว่า 0.3 กิโลนะฮะเหมาะสำหรับการแสดงสดมากๆนะครับเพราะว่าเราจะไม่เมื่อยมือด้วยนะครับผมเวลาที่เราถือมันนานๆเนี่ยผมบอกเลยถือได้เป็นวันนะฮะตัวนี้นะครับผมถือได้ทั้งวันนะฮะต่อไปเดี๋ยวเราไป unbox ดูในกล่องกันนะฮะว่ามีอะไรให้มาบ้างอุปกรณ์ accessory จะพรีเมียมขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับ เห็นหน้ากล่องเนี่ยรูปร่างสวยแล้วก็กระทัดรัดแล้วนะครับผมบอกเลยของจริงนี่สวยกว่านั้นเยอะเลยนะครับผมสุดจะพรีเมียมนะฮะตัวนี้ผมบอกเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดกล่องดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะลองดูนะฮะนี่เปิดมาสิ่งแรกที่เจอนะครับผมไมโครโฟนไกด์นะฮะเป็นสิ่งที่ผมประทับใจในแบรนด์นี้มากๆเลยนะครับผมหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะ AKG มาจากประเทศออสเตรียนั่นเองนะครับผมสิ่งที่ผมประทับใจสำหรับไมโครโฟนไกด์นี่นะครับผมเขาบอกหมดเลยนะฮะเป็นชีตของเขานะว่าทางด้านของไมค์ตัวไหนบ้าง ทุกตัวที่เขามีนะฮะแล้วก็ไมค์ตัวไหนสำหรับอัดอะไรบ้างเขาบอกหมดเลยนะครับทุกคนพูดเป็นเล่นนะฮะตัวต่อไปก็เป็นใบ cer ของเจ้า C5 นั่นเองนะเปิดมาก็จะมี ถุงนะครับผมถุงใส่ไมค์สำหรับเราสามารถพาไปแสดงสดที่ต่างๆได้นะตัวไมค์จะได้ไม่มีรอยนะครับผมข้างในก็เป็นทางด้านกันน้ำอย่างดีเลยนะครับผมสำหรับสิ่งต่อไปก็คือทางด้านของ shock mount นะหรือว่าไมค์ holder นั่นเองนะครับผมนี่ตัวนี้นะฮะโอ้โหของ AKG เองนะแล้วก็วัสดุค่อนข้างดีนะฮะต่อมาตัวสุดท้ายของเราก็คือไมค์นั่นเองนะฮะตัว C5 นั่นเองนะครับผมจับได้กระทัดรัดนะฮะเหมาะมือมากๆเลยนะครับผมก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้าตัว AKG C5 นะฮะผมต่อไปเราไปทดสอบเสียงกันเลยนะครับผมไปกันเลยฮะ
I didn't see it coming, but I never really had much fear. In universe is magic, oh no, to put it to the time and place. I never forget when the fog get open, we cry an ocean. It still had me choking. It's hard to explain. I know you know me, you don't have to show me. I feel you lonely, no need to explain. Don't say you love me forever. Just let your heart speak up and I know. No matter what could ever find a way to make sense of this. So I wanna hear my time. Don't say you love me forever. Just let your heart speak up and I know. No matter what could ever find a way to make sense of this. So I wanna hear my time.
สังเกตจากเสียงที่ได้ฟังนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าตัวนี้ได้โทนเสียงที่ใสแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะฮะสำหรับย่านเสียงนี่เก็บได้ครบจริงๆนะฮะตัวนี้จะแตกต่างกับไมค์ dynamic ทั่วไปมากๆเลยถ้าทุกคนสังเกตนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับทางด้านนักดนตรีหรือว่านักร้องที่นำไปแสดงสดไม่ว่าจะเป็นเล่นกลางคืนนะฮะหรือว่าจะเล่นตามอีเวนต์ต่างๆเนี่ยเอาอยู่ทุกงานนะฮะแล้วก็สำหรับศิลปินไปประกอบการแสดงของตัวเองนะครับหรือว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์ที่ใช้ในห้องอัดก็ยังได้นะครับเพราะว่าเป็นประเภทคอนเดนเซอร์นะครับผมบอกตรงว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆถ้าเทียบกับคุณภาพเสียงนะฮะแล้วก็ราคาเนี่ยไม่แรงจนเกินไปถือว่ายังจับต้องได้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ AKG C5 Vocal ตัวนี้นะครับผมวันนี้ผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะถือว่าคุ้มมากๆเลยนะฮะอีกหนึ่งตัวถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับผมสามารถเข้ามาลองได้ที่ร้านของเราเลยนะฮะ Millionhead Pro-Audio นะครับผมอยู่ที่ซอยรามคำแหง 24 แยก 30 นะฮะหรือว่าข้างๆมหาวิทยาลัย ABAC สาขาหัวหมากหรือว่าอยู่เยื้องๆกับสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานนั่นเองครับหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกเข้ามาที่หน้าร้านนะครับผมสามารถสอบถามได้ทางออนไลน์หรือว่าเบอร์โทรนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้ง contact ไว้ด้านล่างนี้นะครับผม ตรงนี้เลยนะครับทุกช่องทางเลยนะสามารถสอบถามได้หมดเลยนะครับผมวันนี้ผมก็ขอฝากเจ้าตัว AKG C5 ไว้ด้วยนะครับผมไมค์คุณภาพเยี่ยมอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับวันนี้รายการ Pro Review นะขออนุญาตลาไปก่อนนะแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนมี product ไหนที่พิเศษที่ผมอยากจะมานำเสนอนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ารอติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาได้สำหรับ feedback ต่างๆนะถ้าจะเป็นอยากดูสินค้าตัวไหนเป็นพิเศษหรือว่ารีวิวตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ